พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 42 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 บันทึกว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสำแดงหนทางแก่เราว่าเราควรจะไปทางไหนและขอสำแดงสิ่งที่เราควรจะทำ เยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่พวกเขาว่าข้าพเจ้าได้ยินแล้วนี่แน่ข้าพเจ้าจะอธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านตามคำขอร้องของพวกท่านและพระยาเวห์ทรงตอบท่านประการใดข้าพเจ้าจะบอกแก่ท่านข้าพเจ้าจะไม่ปิดบังสิ่งใดไว้จากท่านเลยข้อคิดจากพระวจนะพระพรของการอธิษฐาน 1. เราจะรับการสำแดงและการเปิดเผยจากพระเจ้าถึงทางที่เราควรจะเดินถึงสิ่งที่เราควรจะทำ 2. ในการอธิษฐานเป็นการสื่อสารกันสองฝ่ายเราพูดพระเจ้าฟังและพระองค์จะทรงตอบ 3. เรารับพรได้โดยการอธิษฐานด้วยตัวเองโดยการอธิษฐานเผื่อผู้อื่นโดยการให้ผู้อื่นอธิษฐานเผื่อเราขอพระเจ้าอวยพรค่ะ